นั่นแหละ
เพลงไหน
เอาทีนี้แจ๊กแจ๊กมันกูทีแจ๊กไปได้อ่ะ
โอ้ยคุยหลายเต้นร้องเบิ่งเอา
เออช่วงกันไปลงพัด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมาเอาไปคนนั้นไปมาอายุ My name is ใหม่พัชรี here.
เฮ้ย
Thank you so much, baby. Oh, you see I. โอ้ย ซี่ภาษาอังกฤษไปมาเบ้ย Thank you so much. Thank you.
เอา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  เอาขึ้นมาเต้น
มามามา อยากได้ผัวมาละ อยากจะนั่งเที่ยว U C I. โอเค โอเค U C I มาลองเมษากับเมษาสี่กูประกาศเป็นมีหน้าได้นี่
ฮะ เปลี่ยนแล้วเอาจะเปลี่ยนชื่อมาอีกล่ะเปลี่ยนมาจากไหน
เปลี่ยนแล้ว
น้ำใบข้าว
โอ้ย มันเป็นตะเกียวยากตะเกียวสามปีสิบเบิร์ดอยู่
น้องใบเขาท่านใบเขาเป็นนักจีกูเป็นเพียกูว่ากล้าลูกกินเนอะ
ไม่ปีจังปีแต่ข่อยบอกไม่เลย
เอาแต่น้องน้องให้เราเต้นเนอะ
แต่ไหนแม่บอกไม่ได้ล่ะลมพัดเต้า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 
ลูกเป็นไหน เนี่ยเนี่ย เป็นไหน
เมื่อผู้ใดกระเดกระเดก
ฮะ
เมื่อผู้ใดกระเดกระเดกเดขึ้นมา
หรือมันเป็นเรื่องกรรมการนั่งอยู่สิ
เมื่อกรรมการนั่งอยู่
แม่นบ่
ฮะ เด้ขึ้นมาคือมันเพาะเอาเงินให้นั่นเอง
เอาบ่แม่นพะนะบ่แม่น
โอ้ยพ่อเมียนผู้ใดล่ะ
มือเราแขนเราบ่มีลาย
โอ้ย
อันนี้มือผู้ใดบ่มีลายอยู่นี่
เด้มาที่แตกเงินบ่เด้มา
เอาไปลองเบิ่งซะก่อน
เจ้าจนมาเนาะเจ้าจะมาเอวเจ้ามันบัดเต้นที่ดีบัดบ่ปานใด
เอาสิบ่ปานใดจังไดเราเป็นหัวหน้าหมู่ได้นี่
บ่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  บ่บ่สู่น้องหมูดวงบ่ได้
หมูด้วงอยู่ใส่
นี่ดวงดวงดวง
เนี่ย
เออหมูดวง
บักใจเจยเนี่ย
ดูถูก
ดูถูกจังได
ใจจะโตแล้วค่อยบักไงบักกันเนี่ย
เจ้าผู้จักว่ามันค่อยไงเอา
มันไปเงาอยู่ข้างรถตู้ของก็เลยฟ้องบ้อง
หาจอบของลูกน้อง
เพราะอยู่ได้กินน้ำลูกน้ำเต้า ดวง เอิ้นไผ เอาเอิ้นคอยตีเอา ผู้เดาบ่ได้ได้ผู้ใดบ่ได้เดา ขอบคุณค่ะ
ไม่หนัง
โอ้ย ไม่หยังล่ะ หมูแดง
โอ้หมดได้แถวเงินสักบาท
เดี๋ยว เต้นตามจำนวนเงิน ยี่สิบบาท
เอา
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เอาซ้ำนี่ตีดูนี่
ซ้ำที
เอาเจ้าบาทในซ้ำนี่
ช้าบาทไปซ้ำนี้
เงี้ยบาท
เดี๋ยวเจอหมูดวงคอยขอบคุณครับ
โอ้ยจะจีเป้าคุยไหน
โอ้ยตายลูกคน หมูบอกไงเรากลัวเป็นหมูหน่อยอะรถที่ไหนอุ้มกัน อย่าอุ้มน้องอย่าอุ้มน้องมันสิล่มหัวแตก เออโอเคครับคนสวยขอบคุณครับ
โอ้ยแต่เดี๋ยวมันก็จะได้จับ
เออ ดวงจัดการ
เจ้าจะมันเต้นนั้นมา
ดวงก็เย็นไปทั่วแล้วดวงมันแข็งหักเลยดวง เอาธรรมดาไม่พิสดารอะไร
เอาที่โจบอกกันว่าจะเฮ็ดไปทั่วปานนั้นที
เฮ้ยมันมาธรรมดาได้เนี่ย
เป็นไง
เอาทีนี้แจ๊แจ๊มันมุดทีนี้แจ๊ไปได้หรอ
โอ้ปาโทษจะสิคุยอะไรนะให้มันเต้นร้องเบิ่งเอา
เออดวงจัดการลงพัดเตะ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 เที่ยวที่ไหนเที่ยวเที่ยว เออเออเที่ยวเที่ยวเที่ยวเออแม่มันแม่มันยาวโอ้ยเดี๋ยวนะนั่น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 ไปแล้วตีลังกาตีตลบหัวใจนะ
ไม่อยาก เออ นั่น
ดวง
เอ้ยทำในกับแพ้เขาล่ะเอ้ยเห็นไหนล่ะ
ดวง
ไปใช้ระบาดเนี่ยเอิ้นมันไม่แม่สู
มันหัวก็ยีมันหัวก็สิบห้าปีนึง
ลานะ
จบมสามมันจบไปเฮ้ยเนี่ยเนี่ยพอแล้วตีลังกาครับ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  ลงไปเอายี่สิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งสองครับโอ้ตัวไอ้
เอาก็เห็นคักแท้
เพลงต่อไปมึงก็ต้องเดาเดี๋ยวมึงเดาบนเดาเพลงเนี่ย
เอาก็เห็นคักแท้ซาบาน
ยี่สิบบาทกูว่าเป็นเขาให้สองหมื่นหรอลูก ปัญหาเดาเพลงเงินเนี่ย
อันนี้ยังเกาะหมูดวง
หมวยลง
มันนี่ตั้งไหนบ้างกันเนี่ย
มันตีลังกาขึ้นมาตีลังกาไปสามตลบแลนมาไปเวที
มานี่ปุ๊บ ลอดไปเที่ออกมา
ตีลังกามาอีกหาปีนออกหากลับ
อันนี้นี่นะเต้นแบบนี้บอกบอกเข้าไปห้องซ้ำนี่แหละภาษา
เฮ้ย
ภาษานี่เห็นซ้ำเนี่ย
โอ้ยมาบอกให้กูคิวเถอะเนาะทุกคุยยังไงนี่กูว่ามักปานไหนเด้
เขาลองมันซื้อว่ากันมันไปหนีรอดใต้ไปหนีแม่นวะ
เนี่ย
หมูเด้งคอยเนี่ยไปหนีปุ๊บกลับไปหันปั๊บแลนขึ้นหันไตน้ำโค้งเห็นมั้ยเนี่ย
โอ้ แลนจะไปหาที่เตียงที่เจอมันยางจะซื้อมันกันที่ลงอยู่
เฮ้ยเจ้าร้องเพลงเบิ่งภาษา
เฮ้ยมาแล้วมึง
ทีละการนี่หาตลกเขาอยู่ว่าซ้ำเนี่ย
มันหลายชุดคุยเก่งๆชุดคุยยังไง
เออ
ลงพัดเติม
พูดน่ะ
เติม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  ตีลังกาตีลังกาเฮ้ย
หนึ่งสองสามไป เอา มันเป็นอย่างมันก็บ่ปีนบึ้บไปคือเขา เพิ่นเอาข้าวพวกนั้นน่ะ
เฮ้ย
เห็นว่ามันเป็นน้ำหัวหน้าเลย
มันไม่ได้เกี่ยวหรอก
ไปเจ้าแล้ว
สิมาเฝ้ามาเฝ้าอีหยังมันไม่ได้เกี่ยวกับอีหยังทั้งสิ้นดนตรีขึ้นมามันก็ปั๊บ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 ไปแล้วเนาะ
เอามันนี่อากาศหนาว
มันไม่ได้เกี่ยวกับอากาศหนาวอากาศร้อน
เอาแก้วแล้วขามันเป็นกระดันไหม
โอ้ย เสียจังไหนแบบนี้เนี่ย
ขออีกขออีกรอบ
ขออีกรอบนึงให้โอกาสอีกรอบเดียวพอ
แก้ตัว
บ่ให้แล้วเอิน
หาตลกเลย
ลมพัดเติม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 ตีลังกาอย่างเดียว
ต้องเอาคืนต้องเอาคืนเอา
ตีลังกาตีลังกาตีลังก ตีลังกา
หนึ่งสองขึ้นไปสองจะลบจาก มันเป็นไหน อนิจจาวตสังขารา นายธินกร ภูมิลำเนาเกิดที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์เสียชีวิตครับเมื่อมาแสดงที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
เออ อ๋อมันได้ตายกัน
บ่ทันตาย
มันได้ตาย มันได้ตายกัน
เอาเจ้าเพียจังสัน
มันตายมันมันตาย
เอาเจ้าเพียจังสัน
มันลอยปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
จังบาทเบิ่งจำนวนเงิน
ร้อยหนึ่ง
ร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ นับไม่ดีโทษปีโทษกอง ไม่ยังก็บอกให้ลังอะไร ไม่ได้คนไทย
บ่ได้คนไทย
โอ้ยบอกเอ้ย
เอาแบบนี้มันตัวกันนี่
มันเอาเปรียบลูกค้าก็ในแบบนี้
มันหลอกกันเอาสองเทียนี่
เออ โอ้ยมาจากบ้านไหนเนี่ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมาเอาแม่คนนั้นได้มาให้ยุ แม่คนนั้นได้มาให้ยุ เอาไหม
เอาไหมนะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ไหนไหน
น้องโอเคอยู่โอเคสุดยอดสุดยอด
ได้อยู่นะ
แมนจะมาแบบตีอันนั้นตีนั่นตีนี่ตีก็เป็นว้าว ฮัลโหล
นี่ไง
ฮัลโหล ฮัลโหล My name is ใหม่พัชรี here.
เออ ไม่เป็นที่ซื้อกับพ่อ
อ๋อมันมีนามสกุลไหม พี่
นามสกุล
เออ
นามสกุลฝรั่งเศส
เออ Thank you so much baby. What your name? Jack. Wow. You smart. I love. Oh, you see I. โอ้ย See ภาษาอังกฤษแปลว่าเบิง
โอ้เอาว่าจังสันโอ้คนตกใจ
เออ See ภาษาอังกฤษแปลว่าเบิง
เออว่าผิดว่าไหมว่าไหม
เออ เอาแจ็คซี่ my พัชรี here. Thank you so much. Where you come from? U K. Wow. U K beautiful. I like U K. Thank you so much. Thank you.
เอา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  เอาขึ้นมาจัง
มัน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 
เนี่ย มีคนหมันมาร่วมกันไปนั่น
อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเคียงบิน อยากมีอันจะกิน อยากจะกินนมปัง
ว่า
ไม่อยากได้ผัวฝรั่ง
เอาดังไหม
อยากจะนั่งเคียงบิน อยากมีอัน อยากอยากไปแล้ว
เป็นอย่างเดียว
หายใจไม่ออกได้ขึ้นเครื่องบินสูง
โอ้โอ้โอ้จะมาเลย
ขึ้นเครื่องบินสูงเลย
โอ้ยเนาะก็ตกใจเว้ย
Thank you so much, Jack. I love you. Yeah, you one, two, three. Thank you. Jack! Jack, I love you!
เอาจงจูบกัน
U C I? Okay? Okay, U C I. Yeah, okay. แซกหลังเวทีสองนาที
มันก็แม่นแล้ว มันก็เป็นภาษาฝรั่งเศสเลย
ภาษาฝรั่งเศสนะนะ
มันแม่น
เจ้าก็จะฟังรู้เรื่องแสดงว่าเจ้าฟังรู้เรื่องเลย
พูดแล้วนะ
พูดดิ
ยูเชียเห็นไหม
เฮ้ย บอกไปตัวหลายข่อยหักเดียวใจเดียว
ที่
เออ
เอาเจ้ามีผัวแต่ที่สัตว์
ข่อยมันตั้งแต่มีผัวข่อยมีแตลูกข่อยหักลูกข่อย
เอาลูกเจ้าไม่ไป
ลูกติ๊กหน่อยหมอลำ
ลูกเจ้า
เออ
เอาเขาคือข่อยก็ได้ยินเขาว่าลูกกับแม่จีกันอยู่หลังบ้านครับ
โอ้ย เขาไม่ยักยาหรอกว่ามาฉีกกูได้